โอเคค่ะ ก็กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่ที่ช่องทีเด็ดสล็อตอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะทีเด็ดสล็อตจะพาทุกท่านไปที่เกม FortuneTiger นะคะ เกมนี้ก็ค่อนข้างเป็นเกมใหม่นะคะ เป็นของค่ายเกม PG นะคะทุกคน โอเค วันนี้นะทีเด็ดสล็อตก็อยู่ที่ค่ายเกม Mega Game Slot นะคะทุกคน วันนี้มางบนะ 2,000 บาทจ้า ไปดูพี่เสือกันหน่อย อยากลองเล่นเกมนี้นะ เปิดเทอร์โบไปเลยค่ะ เกมพี่เสือก็จะเป็นแบบ 3 แถวแนวตั้ง 3 แถวแนวนอนนะคะ เอ้า แจกส้มแล้ว ถ้าได้เต็มนี่คือคูณ10นะทุกคน ขออีกตัวหนึ่ง อุ้ย เรียบร้อย เฮ้ย มาเร็วมากทุกคน แต่ว่าเบ็ดน้อยไปนิดนึง เบ็ด20 บาท ได้ไป600ค่ะ เปิดฉากมาสวย เบ็ด20ยาวไป หรือว่าพี่เสือจะแบบมาหลอกให้เราดีใจแล้วก็ เอ้า เอ้า ส้มอีกรอบทุกคน โอ้ย คูณ10อีกแล้ว พี่เสือบักปะเนี่ย โอ้ เฮ้ย มา2รอบไม่ธรรมดานะเนี่ย ถ้าเข้าอีกทีนี่คือบักแน่นอน ตอนนี้เราได้กำไรไป700แล้วทุกคน เอ้า เอ้า รอบนี้มาตัวแพงค่ะทุกคน รอบนี้มาตัวแพงค่ะ หยกถ้าเข้าเต็มนี่ได้เยอะนะ เฮ้ย เอ้า ดอกเดียวรู้เรื่อง ถ้าหยกเข้าอ่ะ 5,000 ปะ ใช่ทุกคน เบส20ปังไม่ไหว ซูเปอร์เมกะ 5,000 บาท โอ้ พี่เสือเขาแจกเยอะจริงๆทุกคน สมคำล่ำลือเลย โอ้โห แจกรัว3รอบนะคะเมื่อกี้ วันนี้แนะนำให้ไปเข้าเกม FortuneTiger นะทุกคน ปังไม่ไหว เฮ้ย ได้กำไรมา 5,000 แล้วอะ ลองปรับเบสเล่นๆดูนะ แบบไม่กล้าเล่นเบสเยอะนะ เพราะว่าเหมือนเขาแจกไปแล้วใช่ปะ เราก็ไม่กล้าเสี่ยงอะ ก็ปรับแค่40ไปก่อนเนาะ เฮ้ย มาเร็วมาก What the fuck สุดมากเมื่อกี้ดอกเดียวหยกเขียว 5,000 ทุกคน เบสแค่ 20 นะเมื่อกี้โอ้โหตกใจจริง อุ้ยขาดอีกตัวเดียว เอ้า ได้ตัวทองหรือเปล่า ทองคำหรือเปล่า 800 นี่แค่3ตัวนะ โหดมาก ตัวนี้โหดที่สุดแล้ว ตัวก้อนทองอ่ะทุกคน โหดจริงๆ เอ้า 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 อยากแจกก็แจกเฉย วันนี้พี่เสือแจกส้มไป3รอบ หยกไป1รอบ เท่ากับแจกไป4รอบแล้วทุกคน โอเคเลยนะ ถ้าทรงมาอย่างนี้แจกแล้ว เราน่าจะพอแล้วทุกคน อุ้ย วันนี้เท่าไหร่ กำไรมา 6,000 แล้วค่ะทุกคน พี่เสือแบบสุดมาก โอเค ถ้าใครอยากเล่นตาม น้องกิฟซี่นะ ก็ ลิงก์เล่นเกมอยู่ใต้คลิปนะคะ โอ้ย วันนี้พี่เสือต้องไปนะ ทุกคนต้องไปลองพี่เสือนะ ไปอีกสักหน่อย เดี๋ยวเราจะเล่นเศษ300ให้หมดนะ ถ้าได้ก็ได้นะ ถ้าไม่ได้เราควรจะพักที่ 8,000 นะทุกคน เราไม่อยากเสี่ยงทุกคน เรามา 2,000 น่ะ เราได้ไป 8,000 เราไม่อยากเสี่ยงแล้ว แต่ถ้าใครกล้าก็ใส่เบสไปเลยได้นะทุกคน แต่ว่า เห็นไหม มันเริ่มไม่แจกแล้ว ขอ 30 อ่ะ ไล่เบสให้หมด โอเคค่ะ สำหรับใครที่เข้ามาดูนะ แล้วยังไม่ได้กดไลค์กดติดตามก็กดให้ช่องทีเด็ดสล็อตด้วยนะคะ อ่ะ โอเค วันนี้ได้กำไรไปหน่อๆนะ 6,000 บาท โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ